สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Tonkaw TV วันนี้เราก็จะมาสอนเล่นเซิร์ฟสเก็ตกัน อันนี้ก็คือเซิร์ฟสเก็ตนะคะทุกคน นี่ โอ้โอ นี่ อันนี้ค่ะทุกคนเราก็จะสอนเล่นนะคะ ถ้าใครเล่นไม่เป็น อันดับแรกทุกคนต้องมีที่เกาะก่อนนะคะ เช่นกำแพงรั้ว หรือว่าที่ไหนก็ได้ค่ะ ที่มันเกาะได้ลานรถที่แบบเป็นไอเนี่ยที่มันปุ๊บมาอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ให้ทุกคนเกาะไว้แน่นๆนะคะ แต่เนี่ยต้องมีคนช่วยจับมือ หรือไม่ก็จับล้ออย่างนี้นะคะ จับไม่ จับล้อแบบให้ล้อมันล็อกนะคะ คนจะได้ขึ้นได้ และเราก็ค่อยๆก้าวแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆก้าวแบบนี้ แต่เราแนะนำให้ใช้ของ Mr. DIY นะคะ ที่มันเป็น เซิร์ฟสเก็ตที่มันแบบ400กว่าบาทอะค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะบอร์ดใหญ่แล้วมันก็จะล้อลื่น เราก็ค่อยๆใส่ไปใส่มาแบบนี้นะคะ เราเล่นมา2ปีแล้วค่ะ2ปีครึ่ง นี่ ทำแบบนี้นะคะทุกคนทุกวันจับ2มือ ทำแบบนี้ทุกวันค่ะ แล้วมันจะได้เองนะทุกคนนะถ้าคิดว่าเราทำได้แล้ว เราก็ปล่อยมือแล้วก็ค่อยๆเลื่อนแบบนี้แล้วก็จับนะคะ แล้วก็แบบนี้ แต่เราแนะนำอย่าถอยหลังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะล้ม เนี่ยค่ะ ให้เรายกล้อแบบนี้ได้ นี้ แล้วก็ไอ้ตรงฝั่งนี้เป็นตัวเบรกนะคะ ทุกคน แล้วก็จะเบรกให้ดู แนะนำให้ทำนอกบ้านนะคะ เราทำในบ้าน เพราะว่าข้างนอกมืดแล้ว นี่ นี่ค่ะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยค่ะทุกคนเราก็ เล่นได้ประมาณนี้ และถ้าอันนี้คือเราฝึกเสร็จใช่ไหมเรานึกว่าเราทำได้แล้ว เราเล่นชินแล้วแบบนี้ไม่ต้องจับ เวลาจะเราไม่ต้องจับนะคะ เราจะเลื่อนไปได้ไงด้านหน้า เรา ไปทำแบบนี้ค่ะ เอาวาง แล้วเราก็เอาขาข้างนี้ ข้างที่ถนัดหรือไม่ก็ข้างนี้ก็ได้ แต่เราถนัดข้างนี้ ใส่ไปแล้วเราก็เอาขาขึ้น แล้วเราก็เอาขามาแบบนี้ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ แค่นี้ก็ได้แล้ว นี่ถอยหลังอันนี้ต้องชินก่อนนะคะ เพราะมันถอยยากมาก นี่นะคะทุกคน จะเป็นประมาณนี้ ทุกคนก็สามารถไปทำเล่นได้นะคะ ฝึกประมาณครึ่งปีค่ะ หรือไม่ก็ปีเดียว ก็จะเล่นได้แบบนี้ และค่อยฝึกท่าต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ยากเลยทุกคนเล่นเซิร์ฟสเก็ต นี่ แต่ถ้าเราแนะนำนะคะ ถ้าอยากเล่นแบบ แต่เราแนะนำให้ใส่สนับนะคะ แต่ว่าเมื่อตอนที่เราเล่นครั้งแรกเราก็ไม่ได้ใส่สนับหรอกค่ะทุกคน แล้วก็เล่นทั้งอย่างนี้เลย แบบนี้ ไม่ต้องใส่สนับ เพราะว่าเราแบบล้มจนแบบเป็นแผลเนี่ยค่ะ มือ เนี่ย อันนี้คือแผลเล่นจนแก้วบาด แล้วก็อันนี้คือแผลที่แบบเป็นไม่หายเลย ข้างนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีด้วยค่ะทุกคน ตรงเท้าก็มีนะคะ ฝั่งนี้ แล้วก็ตรงมือมีหมด มีหมดทุกอย่างเลย ข้างนี้ก็มี แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน เราสู้ เราเคยล้มหงายหลังคือแบบก้นฟาดพื้นเลยทุกคน มันก็เล่นยากอยู่ทุกคน แต่ว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆมันจะสนุกนะคะทุกคน เราก็ฝึกขึ้นสไลเดอร์ลงสไลเดอร์นะคะทุกคน มันไม่ยาก นี่ นี่ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เซิร์ฟสเก็ต สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย คลิปคือสั้นมาก บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะ กึ๊บรักทุกคนนะคะ